สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ นี่ก็จะไปส่งของลูกค้านะครับ ลูกค้า นัดรับของนะครับ นี่ก็ตัดเข้ามาซอยยี่สิบเอ็ดนะครับ มาส่องดู ก็จะเป็น จะเป็นรอกอโลนะครับ ที่จะไปส่งนะครับ รอกอโลแล้วก็ง่ามอัคคีนะครับ แต่ว่านี่ครับชุดลูกค้าจะอยู่ในถุงครับ ชุดนี้ ผมจะยิงปลานะครับ ลูกค้าบอกว่า ยิงปลามาฝากหน่อยนะครับ เขาบอก ให้ผมยิงปลาไปฝากนะครับ สี่ห้าตัวคนว่า นะครับ ชมครับว่า จะได้ตัวไหมนะครับ ก่อนถึงลูกค้านะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาถึงคลองแล้วนะครับ ไปกับรอกอโลนะครับ แล้วก็ง่าม อัคคีนะครับ ตัวเดิมนะครับ ยางนะครับ ถ้ายิงไม่ดีนะครับมันยาวไปให้ขยับเอานะครับ ดึงตรงนี้ลงมานะครับ ขยับลูกปืนขึ้นไปนะครับ ให้เท่ากันนะครับสองข้าง ดึงขึ้นไป มันยาวนะครับ มันกำไม่ได้ มันเกะกะนะครับ มีด มีดตัดออกนะครับ อืมครับเรียบร้อยครับ โดนไหม โอ้โดนครับ องศาโหดเลย นัดแรกครับ นัดแรกตัวแรกครับ นี่ครับ โดนครับ เสียงลอก นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่มาใกล้ๆนี่ครับนี่ โดนครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ พอได้ปิ้ง ไปแล้วครับโดนแล้ว อืมตัวงามเลยครับตัวนี้ นี่ครับ โตสวยๆครับ ตัวงามๆมาระยะนี้ เด็ดผมมาสุด อืมโดนอีกแล้วครับ ครับ ครับ จวดขนาดเลย ไปแล้วครับโดน ครับ กลางลำครับ ไป ไปแล้วครับคุณ โดนนะครับโอ้แม่นขนาดมันนี่ นี่ตัวใดถือตัวนั้นครับ ครับ ตัว กำลังตากดีๆครับโอ้เกี่ยววัดถือครับนี่ ถือหักไปหน่อยนึง ไปแล้วครับโดนแล้วครับ มีตัวใหญ่อยู่ครับเดี๋ยวเอาปลาไปเก็บกันกลับมายิงไหม ครับ โอ้งามๆอยู่ รอกนี้ก็ยิ่งดีนะครับเดี๋ยวของเขานะครับอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง ซ้ายครับโอ้โห สุดยอดเลยครับวันนี้ แม่นขนาด มันใส่ครับ นู่น มาแล้วผมเห็นตัวใหญ่อยู่ มันใส่ครับ ยอดเลย เดี๋ยวนี้น้ำดำแล้วไปแล้วครับโดนแล้ว โอ้ มันไปเห็นรอยอยู่ที่ยังตัวใหญ่ ลงเลิก เรื่องลก รอยเลิกรอยเลิกเลยครับ โดนครับ งัดสองแต้มครับ ครับ งาม โอ้ครับลูกค้าแมคโครยาวๆ หนังสติ๊กครับ โอ้น่ะเต็มถุงเลยปลาผมอ่ะ
งามครับงามครับ
เนี่ยผมก็ใส่ลอกตัวเนี่ยยิ่งมาก
เดี๋ยวไปซื้อ ไปซื้อเกลือเลยวะ
นี่ครับเพราะอะไรย่างเลยนี่
ไปซื้อเกลือปะ
สดๆนี่ครับชุดยิงฝา
เออยิงมาเนาะ เป็นแบบ ยังแม่นแต่ว่าหนัง
นี่ครับ
อันอันเราจากบ้านเราเนี่ย
อันนี้ชุดนี้ถ้าลอกก็นี่พัน พันสองพันพันสามบ่ครับพันสามพันสี่พันสี่
โอ้ยเราบ่ได้
ครับผมครับสวัสดีครับครับถ่ายคลิปฟอร์มลง ยูทูบ ฟอร์มเล่น ครับ <laughs> สวัสดีครับ ครับส่งของลูกค้าเรียบร้อยครับ ครับจ้องเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ ครับ ครับผมขอบคุณครับ